ตอนนี้เราก็ได้ออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อลองของจริงเลย เฮ้ยมันดีกว่าเดิมยังไงนะ อ่าสำหรับตัวปั๊มเนี่ย ที่บอกว่าเนียนกว่านุ่มกว่าแรงกว่า เรามาลองกันเลยดีกว่า เนี่ยสายน้ำมัน โอ้โหมันดูมาพ่นนะครับ สายน้ำสวยมากนะ แล้วดูความไกลนะครับ ปึ๊บปั๊บตัดเลย อ่ะแรงดัน อันนี้ลดแรงดัน แรงดันเนี่ยจะสังเกตว่าการปรับเนี่ยได้ละเอียดขึ้นกว่าเดิมปรับหมุนได้เนียนละเอียดขึ้นกว่าเดิม สำหรับหัวปั๊มใหม่นี้นะ ส่วนเรื่องความแรงเนี่ยผมว่ามีเพิ่มออกมาประมาณ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องเสียง ดีขึ้น เพราะเมื่อก่อนเสียงนี่โอ้โหไปตั้งกลางบ้านลูกค้านี่กลาวเลยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ดังอะไรเวอร์นะครับแต่ตัวนี้เสียงเงียบขึ้น หัวปั๊มสวยเนียนขึ้นเดี๋ยวเรามาลองนะครับตอนนี้เอาสายสิบห้าเมตรมาลองชมกันดูว่าเฮ้ย จะเพิ่มไปเป็นเอ่อเก้าสิบเมตร จะทำงานได้ไหมเรามาลองกันต่อในในเทคที่สองครับเอ้าตอนนี้เรามาลองนะครับสายเก้าสิบเมตร ระดับปั๊มแรงดันสูง โฟร์ B1 นะครับจะทำได้ไหมนะครับตัวใหม่นี้เรามาลองกันเลยครับ ปาด ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ ปั๊มมีการหน่วงนิดนึงเพราะว่าด้วยสายมันยาวมากนะเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยคือมันต้องสะสมแรงดันเพราะว่าสายตัวสายแรงดันนะครับจะมีการยืดหดได้เพียงเล็กน้อยเนี่ยมันต้องสะสมให้แรงดันภายในสายเพียงพอใช่ไหมครับแล้วมันถึงจะตัดการทำงานอันนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับกว่าจะต่อ รอสักสองวิ อ่ะปล่อย เห็นไหมถ้าดังนั้นนะครับใครต่อสายยาวขนาดนี้เป็นเรื่องปกติครับแต่หลายๆยี่ห้อผมบอกเลยนะทำไม่ได้ครับและปั๊มมีปัญหาด้วยเพราะว่าขนาดปริมาณกระบอกสูบเนี่ยยี่ห้ออื่นต้องบอกว่ามันเล็กพออันนี้มันใหญ่เสร็จมันทำแรงดันเนี่ยมันเอาชนะแรงดันในสายได้ต้องบอกว่า ผ่านครับสำหรับช่างแอร์นะครับเดินติดตั้งแอร์ไว้ในที่สูงหรือที่อ้อมอาคารอะไรอย่างเงี้ยไกลๆนะเก้าสิบเมตรผมลองแล้วท่านซื้อ B1 ไม่ผิดหวังและปรับแรงดันได้ด้วยแต่อีกข้อสังเกตหนึ่งแรงดันอาจจะ drop ลงไปบ้างนะครับต้องเป็นเรื่องปกติต้องรับได้แต่ถามว่าล้างแอร์เพียงพอไหมเพียงพอครับล้างรถเพียงพอไหมเพียงพอครับเดินรอบอาคารรอบบ้านได้เลยครับก็ยังไงก็แนะนำฝากติดตามนะครับตอนนี้ผมก็รู้สึกประทับใจกับเจ้า B1 ตัวนี้มากนะครับดูแลเรื่องกรองนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าการที่กรองมันตันเนี่ยกรองตัวนี้มันตันเนี่ยทำให้ปั๊มคุณมีปัญหาตามมาได้นะครับเพราะว่าเราต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดในการล้างกรองนิดนึงแล้วกันนะครับและสำหรับการที่ต่อสายยาวเนี้ยเราต้องปล่อยอย่างนี้นะครับเพื่อให้แรงดันหมด แรงดันหมดแล้วค่อยปลดสายพวกนี้ ถ้า แรงดันค้างอยู่ทำให้พวกข้อต่อต่างๆมีปัญหาได้ง่ายครับ